สวัสดีครับ กลุ่ม Shooting Slingshot นะครับ ผมตั้มอักษะ วันนี้ <coughs> จะมาลองเทสง่ามตัวนี้นะครับ ไปซ้อมเสร็จมาตอนบ่าย <laughs> หนีไปนอนมา สวยฮะตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าง่ามตัวนี้ดีมากๆ ดียังไงก็คือตัวนี้แอดจะไม่ได้ใส่ศูนย์บนนะ ศูนย์บนเนี่ยเป็นศูนย์ล้างคู่นะ ศูนย์ล้างคู่จะมีคล้ายๆกับ หัวเยื้องตัวล็อกด้วยนะครับ แล้วตัวล่างเนี่ยก็จะใส่ศูนย์ได้นะฮะ เราสังเกตจะมีน็อตอยู่2ตัว ศูนย์บนศูนย์ข้างนะครับ แล้วแต่เราจะหาศูนย์มาใส่นะ อันนี้เดี๋ยว เห็นเป้าสีชมพูไหมครับ เป้าสีชมพูประมาณนี้ฮะจุดนี้นะฮะ จุดนี้เป้าสีชมพูอยู่ฝั่งนู้นเป้าเล็กๆนะครับผม ก็จะใช้ เป็นลูกบีบีกันนะฮะ ยุงเริ่มเยอะนี่สังเกตนะครับว่า ลมแรงมากครับ ตอนนี้ลมแรง เพราะว่าเหมือนฝนมันจะตก ช่วงนี้ช่วงลมแรงมากดูต้นไม้ฮะ ดูการพัดไหวของต้นไม้ทีนี้เราจะเอาลูกบีบีกันเนี่ยไปกระทบเป้าได้ไหม ช่วงนี้ก็จะหาที่ฝึกยากหน่อย เนี่ยครับก็จะเป็นเป้าเล็กๆเป็นเป้าเหล็กนะครับผม เพจเหล็ก โอเค โอเค ก็ถือว่าแม่นใช้ได้ครับตัวนี้ เพราะว่า ช่วงนี้จะเป็นพวกลมฝนเข้ามา แล้วทีนี้แอดก็เพิ่งเปลี่ยนยาง ค่อนข้างจะจับจุดได้ยากหน่อย นะครับผม กับเป้าเหล็ก ก็อันนี้ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคุณอา น้องลอย ขอบคุณคุณอาด้วยนะฮะ ทำเป้าเหล็กมาให้วันนี้เพิ่งได้ลองเอามาฝึกดู ใช้กับลูกบีบีกันสถานที่ก็ไม่ใหญ่มากครับผม ตัวนี้สนใจทักมานะครับผมว่าตัวนี้เหลืออยู่5ตัว 5-6 ตัว ถ้าขายดีเดี๋ยวเอามา <laughs> ขายให้ใหม่ สวยครับ มีสายคล้อง โอเคครับผมขอบคุณครับ